แป๊บหนึ่งนะผมผมทิ่มตา ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN เนาะวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวแป้นพิมพ์ใครที่ต้องการแบบแป้นพิมพ์ขนาดเล็กประหยัดพื้นที่บนโต๊ะพกพาสะดวกเพื่อการใช้สอยอย่างอื่นที่มากกว่านี้นั่นเองนะครับผมเนาะวันนี้ผมก็มากับแป้นพิมพ์ยี่ห้อ Tsunami นะฮะผมเป็นรุ่น MK 68 แป้นพิมพ์ขนาด tkl หรือว่าขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นแป้นพิมพ์ขนาดเล็กประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะยังไม่แกะให้ดูนะให้ดูตัวกล่องไปก่อนตอนนี้อ่ะตัวกล่องก็ที่เขาให้มาจะเป็นสีขาวดีไซน์แบบออกเรียบหรูมินิมอลนะฮะ คือไม่มีสีอื่นเลยยกเว้นสีขาวแล้วก็รูปแป้นพิมพ์ข้างหน้าโอเคให้ดูตัวกล่องก่อนแล้วกันเนาะประมาณนี้นะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะพูดถึงสเปคคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการต่อแบบสาย ยู เอส บี นะฮะ type C นั่นเองตัวคีย์บอร์ดเนี่ยสามารถถอดสาย ยู เอส บี ออกได้นั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็สเปคคร่าวๆที่มีมาให้ก็ในเรื่องของสีนะฮะจะมีสี Clement ก็ Clement Grey เนาะจะเป็นสีที่ผมได้มาคือตัวนี้นั่นเองนะฮะเป็นสีเทาที่มีความอ่อนลงนั่นเองแล้วก็จะเป็นอีกอันนึงจะเป็น Graphite Grey นั่นเองนะฮะจะเป็นสีเทาที่มีขนาดที่เข้มขึ้นมาอีกพอสมควรนะฮะอีกอันนึงจะเป็นสี Sakura Pink นั่นคือสีชมพูนั่นเองนะฮะตามรูปที่ผมขึ้นให้เลยสามรูปนี้นะฮะ ส่วนสวิตช์ที่มีให้จะเป็นยี่ห้ออ่า Otemu นะเป็นสวิตช์ยอดนิยมสำหรับแป้นพิมพ์แบบเริ่มต้นอ่านั่นเองพูดได้ว่าเริ่มต้นนั่นเองนะจะมี blue switch red switch แล้วก็ brown switch เพื่อนๆชอบหรืออยากดูสีอะไรก็ลองเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมแปะไว้ตรงช่องคำอธิบายเนาะลองเข้าไปดูกันได้นะฮะส่วนราคาก็อยู่ที่หกร้อยสี่สิบเก้า บาทนะก็ราคาค่อนข้างถูกเลยทีเดียวซึ่งได้สวิตช์แบบ mechanical มาเลยเนาะอ่ะผมลืมแจ้งว่าอ่าตัวสวิตช์เนี่ยตัว พี ซี บี เนี่ยไม่ใช่แบบอ่า hot swap นะฮะผมซึ่งจะเป็นนอนเนาะไม่สามารถถอดสวิตช์ออกได้แต่ก็สามารถถอดออกได้ถ้าเราบัดกรีออกนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะตัวแป้นพิมพ์ดูนะว่าหน้าตาจริงๆนั้นเป็นยังไงบ้างหลักๆก็จะให้คู่มือการใช้งานต่างๆมาแบบนี้นะ อ่ะ โอเค ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะเพราะว่าค่อนข้างสว่างนิดนึงส่วนตัวกล่องนั้นก็มาแบบโล่งๆไม่มีอะไรนะฮะมีแป้นพิมพ์แล้วก็กล่องเปล่าๆแล้วก็เขาจะให้สาย ยู เอส บี to type C มาให้นะครับผมอย่าลืมสังเกตนะฮะแกะออกมาอย่าโยนกล่องทิ้งขยะโปรดแงะดูอะไรในกล่องก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแท้ๆนั่นเองนะฮะเป็น ยู เอส บี ที่ซ่อนอยู่ข้างในกล่องถ้าใครไม่สังเกตหรือลืมนึกก็อาจจะโยนทิ้งถังขยะก็เป็นได้นะฮะนะฮะเรามาดูที่ ยู เอส บี กันก่อนแล้วกันเนาะสาย อ่ะตัวสายนั้นมีความยาวอยู่ที่ขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองนะฮะ ยาวเลยทีเดียว ส่วน ยู เอส บี นะฮะเขาทำมาดีนะจะเป็นทองเหลืองนั่นเองนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า เป็นทองเหลืองนะฮะ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้อีกทีหนึ่งนะ เพื่อให้เห็นชัดๆเนาะ อ่า เป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี type C นั่นเองนะฮะ แบบนี้ข้อดีของมันเนี่ยที่มันถอดออกจากแป้นพิมพ์ได้ เวลาสายเรามีปัญหาขาดพังหรือ เกิดอะไรก็ตามที่มันไม่สามารถใช้งานสายตัวนี้ได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาสายอะไรก็ได้ที่เป็นแบบ type C มาเสียบใช้งานได้นะฮะ อันนี้ข้อดีของมันเนาะที่สามารถถอดออกได้นะฮะ โอเค เรามาดูกันที่ตัวแป้นพิมพ์กันนะว่ามีหน้าตารูปลักษณ์ยังไงกันบ้าง เปิดตัวมาก็ประมาณนี้ขนาดเล็กมากนะฮะ ตีเลยฝ่ามือหนึ่งผมเป็นมือคนมือเล็กนะ ฝ่ามือนี้สูงฝ่ามือหนึ่งอ่าประมาณนี้ เห็นชัดไหมฮะ อ่า ประมาณนี้เนาะ ด้านหลังก็จะมี รุ่นบอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับผม ผิวสัมผัสนั้นก็จะรู้สึกสากๆนะฮะ มันนิดนึงออกสากๆนะฮะผม เรามาฟังเสียงกันว่า Blue Switch ของ Tsunami รุ่น MK หกสิบแปด เนี่ยมีน้ำเสียงอะไรยังไงเนาะ ฮะ ลั่นๆเลยฮะ ลั่นๆเลย ใครชอบแบบเล่นเกมเนี่ยมันมากนะฮะ พิมพ์ก็มันนะ ถ้าใครชอบแบบอารมณ์แบบนี้ นะ อ่า ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วผมจะแกะสวิตช์ให้ดูแล้วกัน อ่ะ อ่า ประมาณนี้นะ เห็นชัดไหมฮะ โอเคเนาะ ส่วนตัวหนังสือนั้นเขาจะ อ่า ไม่ใช่แบบยิงแบบเลเซอร์นะฮะ จะเป็นแบบสกรีนลง ใส่กลับคืนนะฮะ เดี๋ยวมันหาย ส่วนวัสดุของเขาเนี่ยก็จะทำมาจาก อ่า เอ บี เอส นะผมก็เป็นวัสดุที่มาตรฐานที่เขาใช้กันทั่วๆไปเนาะ สำหรับผมแล้วในราคานี้เนี่ยผมมองว่า อืม ดีเลยนะ ราคาไม่เกิน เจ็ดร้อย ก็เยี่ยมไปเลยนะ สำหรับใครที่กำลังหาแบบอยู่เนี่ย ใครอยากไปดูรายละเอียดต่างๆ อ่ะผมย้ำอีกทีหนึ่งก็เข้าไปดูที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้ให้ที่ช่องคำอธิบายนะฮะผม แป้นพิมพ์ก็จะมีตรงนี้นะฮะสำหรับ ให้แป้นพิมพ์มันสูงขึ้นหรือแบบให้ตัวด้านหลังเนี่ยมันยกขึ้นอีกเพื่อในการพิมพ์ที่ง่ายขึ้นสำหรับบางคนที่ชอบแบบแป้นพิมพ์แบบยกสูงอย่างนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบสายแล้วก็ให้ดูโหมดไฟการทำงานต่างๆแล้วก็สเต็ปของไฟว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะผมก็ได้ลองทดสอบไปเล่นประมาณแบบวันหนึ่งเต็มๆก็ผมว่าผมชอบนะแต่แรกๆอาจจะแบบไม่ชินกับปุ่มเฉยๆนะเพราะว่าเขาลดขนาดปุ่มลงต่างๆแบบมันอาจจะงงนิดนึงต้องฝึกกันไปนะครับผมเสียบแล้วเรียบร้อย ต่อมาก็เสียบที่แป้นพิมพ์เนาะเดี๋ยวผมเสียบให้ดูแล้วกันให้ดูด้านนี้เลยโอเคเสียบแล้วนะเสียบแล้วนะฮะ ปึ๊บ อ่า รอสักครู่อ่าไฟวิ่งแล้วนะ ผมขออนุญาตลดแสงไฟนิดนึงเนาะเพื่อจะได้เห็นนะหน้าตาของไฟ อาร์ จี บี สักหน่อยนะฮะ โอเค อ่ะ พอดีประมาณนี้ อืม อ่า ส่วนการแบบ ผมว่าอาจจะไม่ใช่แบบ อาร์ จี บี หรอก เพราะว่าแบบหนึ่งนะ ผม ผมทิ่มตา อ่า ประมาณนี้ มันจะ เขาจะวางแบบไฟเป็นแถวแถวเป็นแนวตั้งนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ อ่า สีชมพู สีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีแดง อ่า ประมาณนี้ คือมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สีนะฮะ ห้า สีเนาะ นับผิดหรือเปล่าเนี่ย อ่า จะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะฮะ จะไม่ใช่แบบ อาร์ จี บี แบบเป็นเม็ดๆอยู่ข้างในแต่ละสวิตช์นะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็น step ไฟแรกนะ คือเป็นแบบนิ่ง ไม่มีการกระพริบแต่อย่างใด ส่วนการเปลี่ยน step ไฟนั้นก็เดี๋ยวผมให้ดูวิธีการเบาไฟกันแล้วกัน เบาแสงไฟเนาะ กด เอฟ เอ็น ตัวนี้ก็จะเป็นการลดความสว่างไฟนะ เหมือนเดิม เหมือนแบบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะ จะเป็นอย่างนี้ อ่า อย่างนี้นะ อันนี้คือปิด ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถกดสวิตช์ปิดได้ เราต้องมาลดความสว่างเอาเองนะ ลดให้สุด มันก็จะปิดไปแล้ว แล้วเรากดเพิ่มเอา อ่า ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ซ้ายขวาตรงนี้ก็จะเป็นการลดเพิ่ม speed ของความเร็ว step ไฟนะฮะ อันนี้กด เอฟ เอ็น ตรงนี้นะฮะ ตรงคำว่า อ่า ไอ เอ็น เอส เนี่ย กดปุ๊บ มันจะเปลี่ยน step ไฟนะฮะ อ่ะ โอเค ปุ๊บ อ่า อย่างนี้ มันจะวิบวับวิบวับนิดนึง อันนี้ก็ อ่า เอฟ เอ็น ลูกศรซ้ายขวา อันนี้คือช้าสุดแล้วนะฮะ นี่คือช้าสุดแล้ว อันนี้คือเร็วสุด อ่ะ วิบวับ วิบวับนิดนึง ก็จะเร็วประมาณนี้เนาะ อ่ะ นี่คือช้าแล้วนะ อ่ะ มาดู step ไฟต่อไปนะ คร่าวๆเนาะ อ่ะ อึ๊บ อ่า แบบนี้ ผมชอบแบบนี้นะ มันวิ่งสวยดี อ่า มาดูกันต่อไปนะ ทำเวลา ทำเวลา ชึบ อืม อ่า มี step ไฟเขาบอกไว้ว่ามีอยู่ทั้งหมด สิบเก้า step นะ อันนี้ก็ไม่ได้นับเหมือนกันว่าผ่านไปกี่ step แล้วนะฮะ ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง อ่า ประมาณนี้ อืม อันนี้ก็แบบกดปึ๊บปึ๊บ อืม รอบนี้ก็ทำ step ไฟมาดีนะ สำหรับจากที่ผมได้ลองรีวิวที่เขาส่งมาให้ก็ผมชอบตัวนี้นะ step เออ สวยดี อ่ะ อันนี้ อ่า อันนี้คือ แบบนี้ อ่ะ ยิงข้าง ยิงข้าง อืม อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ เพราะว่าไมค์มันอยู่ใกล้สวิตช์เนาะ <laughs> โอเค อันนี้เป็นแบบวิ่งแบบ auto นะฮะ อ่า แจ๋วแหวว อ่า โอเค อืม อันนี้แบบกดแล้วไฟมันจะดับ ไล่ระดับไปนะฮะ อันนี้ก็สุ่มแรนดอมนั่นเองนะฮะ โอเค ไป ไป สายด่วน สายด่วน ไป อ่า อันนี้คือมาจบอยู่ที่ step แรกนั่นเองคือไฟนิ่งนั่นเองนะฮะ อ่า หลักๆไฟก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้การรีวิวตัวไฟเนาะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ ในส่วนของการแบบใช้ปุ่มที่มันแบบมาอยู่ตามตัวหนังสือพวกนี้เนี่ย เราก็ใช้ฟังก์ชัน N ในการกดแทนนะฮะ เพราะว่าเพื่อเลือกเมนูที่เราต้องการแบบที่มันแทรกอยู่ข้างในปุ่มเนี่ย มันจะมีพวกเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เครื่องคิดเลขอะไรพวกนี้เราต้องกด เอฟ เอ็น ในการเปิดเมนูขึ้นมา อ่ะเนี่ยผมเปิดปุ๊บ อ่ะอันนี้เครื่องคิดเลขขึ้นมาแต่ผมไม่ได้บันทึกจอไว้นะฮะ มันก็ขึ้นมาได้เหมือนกัน โอเค หลักๆการรีวิวมันก็มีประมาณนี้แหละ ส่วนราคานั้นก็อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า บาท จะมีสี Graphite Grey แล้วก็ Clement Grey อ่า แล้วก็เป็น Sakura Pink นะฮะ มี สาม สี แล้วก็มีสวิตช์อยู่ blue switch red switch brown switch สาม สวิตช์นะผมมีให้เลือก สาม แบบ สาม สีนั่นเองนะฮะผมเนาะ ใครสนใจก็ลองกดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้ให้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ การรีวิววันนี้ ก็จะจบเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปมาได้นะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for